ไป
มีหมอบีย่าน
หมอย่านย่านหมอ
ย่านหมอ หมอ นี่แม่แม่ไปละ สี่ใช่ นี่แม่แม่ ว้าว ดูดาวยายนี่ ดาวเท่ากันกับคนดูแล้วตอนนี้ดาว 1,000 ดวงแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ ว้าย สะเลยบัดนี้ เอา สะน่ะ เพชรมณีน่ะ เพชรมณี
ไป ไป ไป
ไป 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 โอ้ ผมยายร่วงมากเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่นั้นนะเนี่ย ไม่ใช่ร่วงนะ มันขาดแล้วเนี่ย ตา ตาตื่นหรือยังเนาะ เดี๋ยว วันนี้ไม่ให้ไปทำงาน บอกว่าให้ตาพัก 1 วัน เอาผมไปทิ้งให้ยายหน่อยลูกไป เอาผมไปทิ้งให้ยายหน่อยเร็ว ใครเป็นคนบอกได้เนาะนี่เนาะ สองคนเนี่ย ใครสิเป็นคนเอาผมไปทิ้งให้ยายอ่ะ อ้าวนะ เอา เร็ว นี่ นี่ผมเอาผมไปทิมขยะให้แน่เอาพลอย พลอยเพชรนี่ เพชรหรือพลอยจะไปทิ้งอ่ะ อ้าวเพชรนะคะไปทิ้งขยะลูกไป ทิ้งขยะนะคะ เฮ้ยนะ ขยะอยู่ทางนี้ค่ะ ตรงนั้นตรงนั้น ข้างๆเออค่ะ
จ้า
เก่งจังเลยน้องเพชรค่ะ โอเค ไหน ไหน ไหนเอาทิ้งทิ้งเอ้ยทิ้งแล้วพอแล้วค่ะ เก่งจังเลยเก่งจังเลยให้รางวัลโอ้ย นี่พี่บอยไปทิ้งนี่ นี่เส้นนี้ ได้ไหม จับได้ไหม จับไม่ได้
ปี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 
ปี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 
ปีปีปี
ปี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 
ปีปีปี
ปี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  โอ้ยแล้วยายปิดไลฟ์ก่อน
ไป
จะไปหาหมอละยายปิดไลฟ์นะ
ไป
ปิดไลฟ์นะคะบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ ไหนทำก่อนลูกยายทำก่อนพี่พลอยทำก่อน พี่เพชรน้องเพชรทำก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย no โทษ <laughs> ขอโทษ <laughs> มาบ่อยค่อยขอโทษ no no นี่สวัสดีจ้าก่อนจ้าสวยก่อน จ้า พี่พลอยจ๋ามาจ้าสวยก่อน อย่าพึ่งมาจ้าสวยก่อน พี่พลอยกินอะไรอ่ะ แอะ แอะสิ แอะก่อนแอะก่อนแอะก่อน นั่นเห็นไหมเห็นไหม เอาออกมาให้หมดออกมาหมดยัง มาจ้ายายก่อนจ้ายายก่อนจ้าสวยยายก่อน ฟังยายพูดก่อน ใครจะฟังไหมมีใครฟังยายไหม <laughs> อย่าว่าสายตา เขาฟังยายก่อนได้ไหม จะขา จะขามึงจะว่ามึงจะว่า จะว่าจะขอ อ่ะดีจ้ายายสวยจ้าสวยยายจ้าไปก่อนนะคะบ๊ายบาย เออ ขั้นเขียวขั้นเขียวเขียวนี่หรอกมึงไปกัดมาพี่น้อง ไปกัดไว้ไปกัดไว้ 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 ไปกัดบ่ เออ ขาแค่ยังนี่ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย